ทำทารารัมทอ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 ม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun eat นะ วันนี้เราอยู่กันใน Epic Treasure นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่ง นะฮะ <laughs> ความจริงแล้ววันนี้มันจะต้องมีการอัปเดตใช่ไหมเกมเนี้ยเออเพราะมันอัปเดตทุกวันพฤหัสถูกปะทีเนี้ยเออหน้าเพจมันก็ไม่มีอัปเดตนะที่สำคัญนะอีเวนต์นะฮะเออกดเข้าไปดูนะฮะ ความโล่ง ที่แท้จริงโล่งเหมือนสมองกูเลยนะ <laughs> ตอนเนี้ยเออ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคุณผู้ชมใน ไอ ดี นี้นะ คือมีอยู่สองร้อยถังคุณผู้ชมอันเลยจะมาทำคลิปอันนี้ อาสุ่มสองร้อยถังส่งท้าย Epic Treasure นั่นเองนะฮะ เออคุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วดูแบบเฮ้ยพี่พี่จะไม่เล่นเกมนี้แล้วเหรออะไรอย่างนี้หยุดคิดก่อนนะฮะคุณผู้ชม <laughs> คือ อ่าอันนี้ต้องพูดก่อนเลยนะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอ็นเอียงไปที่อ่านพูดเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะฮะแต่ถ้ามันยังแบบ อัปเดตขึ้นมาอีกอันก็คงจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้ามันไม่มีแล้วก็แบบ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายอย่างแท้จริงนะฮะ อย่ามาซื้อเลยอย่ามาซึมนะคุณผู้ชมเออเอาเป็นว่าก็ยังมีเกมอื่นให้ดูอีกตั้งเยอะตั้งแยะเนาะคุณผู้ชมมา สองร้อยถังนะส่งส่งท้ายเกม Epic Treasure นั่นเองนะฮะเอาจริงๆตอนนี้อ่านนะ วี ไอ พี สี่นะแอคเขาอะเออ วี ไอ พี สี่แล้วก็แบบ เลเวลเก้าสิบสี่เอาจริงๆความจริงเลเวลอ่านควรทะลุร้อยไปตั้งนานแล้วถ้ามันไม่มีหลุดหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ว่าไปเถอะนะฮะคุณผู้ชมโอเคมาสองร้อยถังนะฮะอ่านจะสุ่มเอาจริงได้ตัวอะไรก็ได้ที่มันขึ้นคำว่า เอส เอส มาให้ฉันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเกมนี้อ่านมีประวัติการสุ่มที่ ค่อนข้างโหดนะฮะโหดดุฝ่าฟันมากเลยนะฮะโหดเหมือนโกรธเธอนะฮะคุณผู้ชม เออนั่นแหละคือแบบอ่านสุ่มเกมเนี้ยบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ส่วนมากมันก็ไม่ไม่ค่อยได้นะเออ <laughs> นะคุณผู้ชมโอเคเปอร์เซ็นต์การที่จะได้ตัวละคร เอส เอส ในเกมนี้นะ อ่ามีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมทำไมต้องเป็นตัวละครระดับ เอส เอส นะตัวละครระดับ เอส เอส นะคุณผู้ชมเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรแรงสูงที่สุดในเกมนี้แล้วฮะเกมนี้มันจะมีแรงถ้าอ่านจะไม่ผิดนะมีแรง D เว้ยคุณผู้ชม D C B A S แล้วก็ เอส เอส นั่นเองซึ่ง เอส เอส อะคือเก่งสุดคุณผู้ชมนะฮะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่เปล่าวะขอดูแป๊บนึง <laughs> ใช่ไหมใช่นี่นะ D นะฮะ C นะฮะ เออ B แล้วก็ แรง A นี่นี่นี่แรง A ก็คือหน้าตาเริ่มน่ารักละ แรง S นะฮะนี่แล้วก็แรง เอส เอส นั่นเองนะฮะ มาคุณผู้ชมเรามาสุ่มกันเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะหวังว่าสุ่มส่งท้ายนี้นะฮะ ขอ ดีๆ <laughs> โอ้ยกูสุ่มมึงมาแบบจะปีกว่าแล้วมันก็แบบส่วนมากมันก็ไม่ค่อยได้ตัวละครที่เราตั้งใจไว้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอเถอะนะฮะคุณผู้ชมตัวละครอะไรก็ได้นะฮะเอาจริงถ้าอ่านสุ่มสองร้อยถังอ่ะอยู่ดีอ่านได้เลจูขึ้นมาเลจูคือตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้นะคุณผู้ชมถ้าได้ตัวนี้เข้ามานี่คือจะจะปังมากเพราะว่าตัวละครเลจูถือว่าเป็นตัวละครที่สุ่มยากมากนะยากที่สุดในเกมนี้ละมั้งไหม <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะคุณผู้ชมโอเคมาเมื่อกี้สุ่มไปแล้วเนาะสิบถังนะฮะโอเควีได้ เอส เอส แล้ว Chopper New World ตัวนี้เป็น support ที่โอเคมากนะฮะคุณผู้ชมเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะฮะแนะนำนะฮะสมมติคนที่จะเข้ามาเล่นนะคุณผู้ชมถ้าถ้า ถ้าถ้าไปต่อนะฮะคุณผู้ชมโอเค มาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมโอเคมีไหมมีไหมเอ้ยแฟรงกี้ New World ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวที่ โคตรไม่ได้รับความนิยมอะไรเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นตัวนี้เลยนะอันก็ไม่เล่นด้วยตัวเนี้ย อันรู้สึกว่าแบบตัวละครสาย shooter ตัวอื่นมีตัวแบบเก่งกว่านี้เยอะมากนะฮะคุณผู้ชมเออ โอเคเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเรื่อยๆเอ้ยอันนี้ rank S ตัวนี้แนะนำนะถ้าสมมติใครจะเข้ามาเล่นแบบผู้เล่นใหม่ตัวนี้แนะนำเลยเป็นตัวละครที่เก่งมากนะคือในเกมเนี้ยทุกตัวมันจะมีท่า ulti ของตัวเองใช่ปะ ulti ของโซโลก็คือโจมตีแบบโจมตีแบบคนหมู่มากอะคุณผู้ชมอันไม่แน่ใจว่าโจมตีทั้งหมดหกตัวหรือว่าแค่สี่ตัวแต่คือทุกครั้งที่ ulti ไปอะจะสามารถ heal เลือดตัวเองได้ด้วยเว้ยเออดีนะดีเอาไว้ฉัน <laughs> กดหัวใจสองรอบไปช่างมันเถอะนะฮะอ่าได้โซโลอีกละเลิศปลานะและ เอส เอส ของฉันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยขอ เอส เอส สักห้าตัวอะไม่ได้หวังอะไรมากแต่หวังห้าตัวได้มาแล้วสองตัวนี่ตัวที่สาม ตัวมาโก้ตัว เอส เอส ตัวนี้ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมเป็นสาย fighter นะถ้าอ่านจะไม่ผิดนะสามารถใบ้ ulti ฝั่งศัตรูได้ เก๋กูดมากแล้วคิดสภาพคุณผู้ชมถ้าสมมติฝั่งศัตรูมี support แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยโดนใบ้ ulti ไปก็คือเรามีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นเลยนะเออโอเค เรื่อยๆคุณผู้ชมเก้าสิบถังแล้วนะฮะหนึ่งร้อยถังแล้ว มาต้องมาแล้ว เอส เอส นี่มาอีกแล้วคุณผู้ชมอุ้ยได้ครบห้าตัวแล้วถูกปะ Mission Complete ว่าไปนั่นนะโรบิน New World นะตัวนี้เป็นสาย support ที่โอเคมากนะมีการแบบลดกงลดเกาะนะทำให้ฝั่งศัตรูติดสถานะอะไรนะดอกไม้สีแดงดอกพิษ <laughs> สักดอกนี่แหละนะคุณผู้ชมเออนั่นแหละไอ้ตัวนี้ก็เก่งอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมโอเค ต่อเลยละกันนะฮะโอเคอุ้ย แบบ mission complete รู้สึกดีใจนะฮะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกโอ้โหนี่กูติดตามอีอันมาตั้งปีหนึ่งแล้วติดตามมันได้ยังไงเนะรู้สึกมันเออขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะบ้าไปแล้วนะฮะโอเคเลียวม้าก็เก่งนะเลียวม้าเก่งแต่แบบในอนิเมะเก่ง <laughs> เออไม่รู้มันแม่งแบบทำไมมาอยู่ในเกมแล้วแบบโดน nerf ลงไปอยู่ rank B ไอ้บ้าเอ้ย โอเคเรื่อยๆนะเรื่อยๆมาตัวละคร เอส เอส เอ้ยอุซบอุซบตัวนี้ก็ เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเมื่อก่อน เมื่อก่อนในที่นี้คือเมื่อก่อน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 มากนะมีคนเล่นนะคุณผู้ชมเออแต่มันแค่ช่วงหนึ่งเองนะฮะคุณผู้ชมคำว่าเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนจริงๆนะฮะเฮ้ยจะพูดคำเมื่อก่อนมากเกินไปแล้วไม่ได้ไปโอเคเอ้ยโรบินมาโรบินอุ้ยแล้ว rank S รัวๆเลยว่ะคุณผู้ชมเอาจริง โรบินอ่ะสาย S นะฮะก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนกันแป๊บนึงนะขอดูแป๊บ อ๋อ rank S มีโอกาสได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต่างกับ rank เอส เอส สักเท่าไหร่แต่ก็ได้เยอะกว่ามากๆเลยนะเนี่ย โอเค เรื่อยๆคุณผู้ชมไม่ไม่ซีเรียสนะฮะเออโอเคเอ้ยโรบินเอ้ยดอฟามิงโก ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากเขาชอบเอาตัวนี้มาเป็นตัวแทงแล้วก็ตัวโจมตีเว้ยคุณผู้ชมเพราะว่าเลือดเยอะโจมตีหนักด้วยตัวนี้นะฮะแบบ ulti ครั้งแรกอะ่ะเหมือนจะลดเกราะฝั่งศัตรูและ ulti ครั้งที่สองของมันเหมือนจะตีฝั่งศัตรูตายได้หลายตัวเลยนะเมื่อก่อนน่ะตัวนี้ฮิตมากเอาจริงตั้งแต่โดฟามิงโกเข้ามา อ่าซันจิเวอร์ชัน New World อ่ะ ตกตกกระป๋องเลยคุณผู้ชม <laughs> จริงเพราะว่าโดฟามิงโกแบบมีคน มาที่หลังกว่านะแล้วก็แบบสำคัญกว่ามีคนใช้เยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะเออว่าไปนั่นนะแม่งเลย อีกยี่สิบถังอีกสองครั้ง ไปแล้วแฟรงกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออคุณผู้ชมอุซบ New World ตัวนี้คือตัวละครในตำนานเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วไงฮะคุณผู้ชม <laughs> ตำนานจริงนะฮะคุณผู้ชมเออจริงๆคือเมื่อก่อนอ่ะตัวอุซบเป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยถ้า ไม่นับรวมอ่า ตัวซันจิภาควินสโมกนะเพราะว่าตอนนั้นซันจิภาควินสโมกยังไม่มีนะถูกไหมเลลี่ก็ยังไม่มีนะตอนนั้น อุซบอ่ะคือเก่งมากเก่งที่สุดในเกมแล้วเพราะว่าอ่าสถานะค่อนข้างแรงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมสถานะติดพิษของนางนั่นแหละโอเคครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะของเกมนี้ What ทำไมครั้งสุดท้ายปิดไม่สวยเลยวะเอ้ยช่างมันเถอะนะฮะ แต่แน่นี่ปกติเวลาเราสุ่มถังเยอะๆใช่ไหมเราจะได้แบบของที่แบบเป็น rate ของการสุ่มถังนะฮะครั้งนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโนนะฮะมันไม่มีอีเวนต์มาให้เว้ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะและนี่ก็คือหน้าตาทีมของอันเอ้ยคุณผู้ชมเคยมีคนขอให้อ่านรีวิวทีมของตัวเองถูกไหม คลิปส่งท้ายคุณผู้ชม หนึ่งนาทีฉันจะพูดอย่างรวดเร็วนะฮะ อาทีมของอันนะคุณผู้ชมอันเอาตัว support มันเป็นนามิกับเลจูนะฮะตัวแบบเอาไว้ stun ฝั่งคนอื่นเลยนะก็คือโมเลียนะฮะเพราะมันมี skill แช่แข็งนะคุณผู้ชมเอาไว้แบบรับ damage ของฝั่งศัตรูเลยก็คือหนวดดำนะคุณผู้ชมอันนี้เอาไว้รับ damage เลยเพราะว่าหนวดดำอ่ะสามตาแรกอ่ะจะทำให้ฝั่งไอการโจมตีของฝั่งศัตรู ที่โจมตีใส่หนวดดำอ่ะเบาลงนะฮะส่วนฝ่ายโจมตีนะฮะโจมตีเนี่ยจะมีนิวเกตนะเอเบิร์ดนิวเกตกับซันจิวินสโมกนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม โอเคไล่กันไปทีละตัวเลยแล้วกันฮะนามินั่นเอามาลดเกราะฝั่งศัตรูนะส่วนเลจูดเอามาติดสถานะนะฮะอามูเลียเอามา stun นะฮะอา หนวดดำนะฮะเอามาเป็นแท้งนะฮะแล้วก็ติดสถานะรุนแรงแบบเอาโจมตีเอาให้ตายนะคุณผู้ชมก็คือซันจินะแต่ถ้าสมมติแบบรอบแรกไม่ตายรอบที่สองรอบที่สามใช่ไหมก็ต้องเป็นหนวดขาวนั่นเองและนี่ก็คือทีมของอันนะฮะโอเค โอเคจบคลิปส่งท้ายในวันนี้นะคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขในการเล่นเกมนี้มากๆแล้วก็ติดตามช่องอันไปนานๆฮะอันยังมีซีรีส์อ่าซีรีส์ Roblox ใช่ไหม Bounty Run ก็ยังมีนารูโตะนี่ก็ยังจะมามาบ้างนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าเกมอื่นสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าอวยพรให้เกมนี้ไปต่อแล้วฉันก็จะมาเล่นต่ออีกนะฮะคุณผู้ชมบ๊ายบาย